ลืมใส่ที่คาดผมให้ซี่ซาซ่าไงคะ เอามาใส่ก่อน เร็ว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 เอา สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่บาร์บี้จะมาบอกว่าพี่บาร์บี้มีชื่อแล้วนะคะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่แม่ปองกับน้องฟ้าใสบอกว่าจะตั้งชื่อให้พี่บาร์บี้นะคะ ตอนนี้ ได้ชื่อแล้วค่ะ ชื่อ ซาซ่าค่ะ เย่มีชื่อเป็นของตัวเองแล้ว ดีใจจังเลย เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้ พี่ซาซ่ามาทำอะไรตรงนี้ล่ะคะ แม่ปอง อ๋อ เดี๋ยววันนี้แม่ปองจะมาถักเปียให้พี่ซาซ่านะคะ เดี๋ยวจะถักให้น้องๆดูด้วย เป็นการถักเปียที่ง่ายๆค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีไหม ซาซ่า ดีค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวไปถักเปียกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อ่ะ พี่บาร์บี้หันหลังให้แม่ปองแล้วนะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้แม่ปองจะมาถักเปีย เอ่อ ให้พี่ ให้พี่ซาซ่าพูดผิดเนาะ มี เออ เขามีชื่อแล้ว พี่ซาซ่า เดี๋ยวแม่ปองจะมาถักเปียให้พี่ซาซ่านะคะ ผมก็ยาวแบบว่าเออถักเปียได้แล้ว วันนี้ก็เลยจะมา สอนน้องๆถักเปียไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็นี่ มีแปรงหวีผมแล้วก็หวีให้พี่เขาซะหน่อย เพื่อมันจะได้ไม่ยุ่งเกินไปนะคะ ก็หวีหวีไปก่อน อ่า พอหวีได้ พอโอเคแล้ว แล้วก็ จับ จับปลายผมแบ่งเป็นสามส่วนนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สามส่วนให้มันเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่ พี่ซาซ่าก้ม ก้มให้แม่ปองนิดนึงนะคะ อ่ะ ก้มค่ะ โอเค อ่า พอแบ่งปุ๊บ เราก็จะเอาข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก็ได้มาทับ มาทับไอ้ตรงเนี้ยนะคะ เส้นตรงกลางนี้นะคะ แต่ว่าแม่ปองจะเริ่มจากข้างขวาก็แล้วกัน ก็คือข้างนี้นะคะ อ่า เรามือนิ้วหลักๆก็จะเป็นนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ จับไว้ จับไว้สองข้าง แล้วก็ทีนี้เอานิ้วโป้งข้างนี้ นี่ ข้างซ้าย จับ จับปอยไว้ก่อน แล้วก็ข้างขวา ปอยข้างขวา ทาบมาเลย นี่ แล้วก็จับไว้นะคะ อ่า แล้วก็ปอยนี้เราก็เอาอีกมือหนึ่งจับไว้ ปอยข้างล่างนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งนิ้วนี้นะคะ เนี่ยที่กระดิกติ๊กๆเนี่ยนะคะ จับกดไว้ก่อน ทีนี้อีกปอยนึงที่เหลือ เราก็เอาพาดมา นี่ พาดมานะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งจับไว้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เรานะคะ จับไว้ค่ะ อีกมือนึงเราก็จับปอยที่เหลือข้างล่างตรงนี้ นี่ นี่นะคะ เราก็ทำสลับกันไป นี่นะคะ นิ้วหลักๆสังเกตนะคะแม่ปองจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะเนี่ยในการจับนะคะ สลับกัน อ่ะพอจับปุ๊บนิ้วโป้งก็จะมาจับเนี่ยหนีบไว้ นี่ค่ะ นี่ เราก็ถักไป เรื่อยๆพี่ซาซ่าเห็นไหมพี่ซาซ่าก็จะได้มีผมเปียนะคะก็ถักไปจนเนี่ยนะคะเหลือ เหลือปลายผมแบบว่าให้พอ ให้พอมัดมัดได้นะคะแล้วก็เอายางมัดผมเนี่ยนะคะมามัด เนาะ ปึ๊บ ผมพี่ซาซ่าเหนียวมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะต้องสระผมให้แล้วนะคะเนี่ย นี่แล้วเราก็จับเซตทรงนิดนึงนะคะนี่นะคะ อ่า ทีนี้ นี่นะคะนี่พอได้พอได้เป็นเปียสวยงามแบบนี้แล้วแล้วก็มีกิฟต์เราก็ติดกิฟต์นะคะอันนี้เป็นกิฟต์ที่ได้มาจากในเซตนะคะนี่นะคะ อ่านี่เราก็แกะออกมาตรงนี้มันจะแกะได้นี่นะคะก็เปิดออกมาแล้วก็เอา อันนี้เสียบเข้าไป เสียบตรงนี้ก็ได้ นี่ฮึบ โอ้ยผมพี่ซาซ่าเหนียวอะค่ะคุณแม่เสียบยากมากนี่แล้วก็ปิดนี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองนี่ นี่นะคะไหนพี่ซาซ่าหันมา ชิง ฮ่า สวยจังเลยค่ะคุณแม่นะคะนี่ นี่เราก็เอามาพาดแบบนี้ก็ได้ พาดไว้ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมร้อนๆแบบนี้ต้องมัดผมค่ะจะได้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหงื่อเนาะจะได้ไม่แบบว่าเออคันแล้วก็เป็นผื่นเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะคะที่ ทำให้พี่ซาซ่าค่ะเห็นไหมคะนี่สวยเลยนี่เห็นไหมดูข้างหลัง ดูข้างหลังนี่ ข้างหลังก็เป็นเปียแล้วก็ เราก็ไปคล้องไว้อย่างนี้นะคะอย่างนี้ก็ได้นี่หรือว่าจะปล่อยก็ได้ค่ะ ถ้าปล่อยก็จะแบบเอียงเอียงเก๋ๆน่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทรงถักเปียแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแม่ปองจะมาทำอะไรให้พี่บาร์บี้เออไม่ใช่สิโอ้ ไม่เรียกชื่ออีกทีละให้พี่ซาซ่าอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าแม่ปองจะมาทำอะไรให้ พี่ซาซ่าก็น้องๆก็ติดตามกันดูนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ปองกับพี่ซาซ่าลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายไหนพี่ซาซ่าบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ อ่ะ แม่ปองคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ แม่ปองลืมอะไรหรือเปล่าคะ ลืมอะไรเหรอคะ พี่ซาซ่า แม่ปองลืมใส่ที่คาดผมให้พี่ซาซ่าไงคะ เอามาใส่ก่อน เร็ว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 เอาสีม่วงนะคะ สีม่วง อ๋อ ใช่ใช่ใช่ลืมค่ะ ลืมลืม ลืมไป มี มีที่คาดผมด้วยนะใส่ที่คาดผม โอเค โอเค อืม นะคะ ใส่ที่คาดผมก่อน ปุ๊บ ไหนเนี่ย สวยยัง ไหนดูดิ โอเค สวยแล้วนะคะเนี่ย อ่ะ ไหนดูข้างหลังอีกรอบนึง ไหน อืม ข้างหลัง โอเค อ่า อ่า โอเค สวยยังคะ โอ้สวยแล้วค่ะ โอเค เห็นไหมคะ มีคาดผมแล้วสวยขึ้นเยอะเลย โอเค เดี๋ยวไปแล้วจริงๆนะคะ น้องๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะน้องๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย